โอเค อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซอฟก็มาอยู่ที่ห้องครัว รู้ได้ไงว่าเป็นห้องครัวก็ ก็โมมากกระทะห้อยกันขนาดนี้ก็ต้องเป็นห้องครัวสิถูกไหมงงสิ วันนี้ซอฟมาทำอะไรที่ห้องครัวล่ะเนี่ย คือมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ คอมเมนต์แล้วก็ทักแชทกันเข้ามาว่า อยากจะเห็นซอฟทำขนมจริงๆอะขนมจริงๆ เออ ในเมื่อเพื่อนๆขอมานะคะซอฟก็จัดให้ค่ะ <laughs> วันนี้ซอฟก็เลยจะมาทำขนมกันนะคะ ก็ก็เลยว่าเมนูที่ซอฟจะทำเนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายมาก แล้วมันก็น่ากินน่ารักฟรุ้งฟริ้งโอ้อร่อยอีกด้วย คือเป็นเมนูที่ซอฟทำได้ คนทั้งโลกก็ต้องทำได้อะเออ ก็วันนี้ก็มาทำมาแชร์กันนะคะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะเก็บเป็นไอเดียไปทำกินเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มัวโอ้อวดสรรพคุณแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ตาดาอันแรกนะคะ ส่วนประกอบสำคัญ haribo ตืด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 งงคือมันเป็นเมโลดี้ในเพลงโฆษณานะคะ นั่นแหละหมีเยลลี่ haribo นะคะ หรือว่าจะเป็นเยลลี่รูปอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้องหมี แต่ซื้อซอชอบน้องหมีก็เลยเอาหมี haribo อ่ะต่อมานะคะสไปรท์น้ำอัดลมอันต่อมาเป็นแม่พิมพ์ทำ ice cream นะคะ ice cream เหมือนดาบเลยเนาะน่ารักอ่ะ เริ่มเดาออกใช่ไหมว่าจะทำอะไร อันดับแรกเรามาเริ่มกันเลยก็เอา haribo นะคะ มาแกะก่อนแบะแกะนะแกะแล้วแล้วเราก็ ดมหอมมากเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมีมาใส่ค่ะ เอาอันนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกมาก่อนนะคะ มันเหมือนดาบเลยอะดูสิ เหมือนไหมชวิง โคตรสั้นเลยน่ารักเชียร์อ่ะแล้วก็เอาออกมาก่อนแบบนี้ แล้วก็เอาน้องหมีนั่นนะคะ หยอดลงไปเลย ใส่ลงไปเลย มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ นี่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 มันน่ารักมากเลยเห็นไหมเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ ลงมาข้างล่างหน่อย เออ นี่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 ใส่ลงไป ชอบเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะจ๊ะ คือไม่อยากจะบอกเลย รู้ไหมตอนนี้ที่ซอฟนั่งทำไม่นั่งยืนทำอยู่เนี่ย เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาตอนกลางคืน นั่นหมายความว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วซอฟก็มาทำขนมกิน แต่เดี๋ยวซอฟขอเสริมนิดนึง ซอฟไม่อยากกินแต่หมีนะคะ ซอฟอยากกินนี่ Haribo Worms แปลว่าหนอนนะคะ ใส่หนอนด้วยอ่ะ ชอบมันยึกยึกที่เลือกเอาเส้นสีไหนดี อันนี้ดีไหมเฮ้ยมันดูยึงยืยด้วยว่ะ หยอดมันลงไปอย่างนี้นะคะ มา มาดูใกล้ๆนี่ หยอดมันลงไปอย่างนี้น่าหนอนลงไปตัวที่หนึ่งหนอนลงไปตัวที่สอง เนี่ยให้มันขดๆกันเข้าไปนะคะ สามตัวเลยแล้วกันนะ มันจะได้อยู่เป็นสามทหารเสือนะคะ อันนี้สามหนอนเสือ สามหนอน ใส่มันลงไปนะคะหนอน เอ้ยมาเอาหมีหมีกับหนอนไปอยู่ด้วยกันอ่ะโอเค เหลือที่เหลือก็พับเก็บไว้ก่อนนะคะเผื่อเอาไปกินเล่น เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาสไปร์นะคะ โอเค เราก็แกะออกมาเลยแล้วเราก็เทมา มาดูใกล้ๆ นี่นะจ๊ะ เราก็เทเบาๆนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเทให้เขาแบบเต็มประมาณพอดีพอดีหน้าแบบนี้การมันเทยากจังวะยัง อ๋อ นี่ไง เออ ดึงออกมาแต่แรกก็จบแล้ว ง่ายกว่าเยอะ ซอฟเอ่ยซอฟทำไมเพิ่งนึกได้ เสร็จแล้วปั๊บเราก็ปิดฝานะจ๊ะอุ้ยดูดิ มาดูนี่ เหมือนแบบวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างแบบ แบบแบบเห็นไหมแบบพุดๆเลยโอเคเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาอันนี้ที่เราดึงออกไปตอนแรกนะคะก็จิ้มมันเข้าไปเลยค่ะ เสียบชวบอุ้ยอุ้ยเสร็จแล้วตะดาง่ายไหมแต่ยังกินไม่ได้นะเพราะมันยังไม่แข็งไงเราก็ต้อง เราต้องมีกรรมวิธีอีกอันนึงนะคะซึ่งแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ยกมันเลยชวบเราต้องเอาไปแช่ช่อง freeze นะจ๊ะแช่ช่อง freeze ช่อง freeze คืออะไรช่อง freeze คือช่องที่เย็นที่สุดในตู้เย็นนะคะที่มันจะทำน้ำแข็งอะ่ะเออแล้วเราก็ใส่เข้าไป แค่เนี้ยเสร็จแล้วแล้วก็รอมันแห้งโอ้เย็นดีจังเลยแหละเข้าไปได้ไหมไม่ใช่ <laughs> ก็เสร็จแล้วปุ๊บก็ก็คือเสร็จแล้วแล้วก็รอมันแข็งตัวแค่นั้นน่ะงั้นเดี๋ยวเรารอเขาแข็งนะคะแล้วทำไมเราต้องเปิดอุ้ยมันเย็นเนาะก็ <laughs> เดี๋ยวเรารอเขาแข็งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง ว่าแล้วไปรอกันก่อนนะคะปิดก่อนเปลืองไฟ <laughs> หลังจากที่เราก็รอมานานนะคะในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วเพื่อนๆพร้อมหรือยังก็เอ้ยอย่าไปดูนาฬิกานี้นะอันนี้มันนาฬิกาตาย มันไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดโมงเช้าไม่ใช่ทุ่มหนึ่งนาฬิกามันตายนะคะก็แค่แบบ decorate เฉยๆกลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าไอติมที่เราทำไว้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสาม ทาดา สวยไหมเฮ้ยยังยังเราต้องเอาออกมาก่อนนะคะโอ้ยไอติมดูดิเห็นไอ้น้ำแข็งนั่นไหม มาทีนี้เราก็มาดูกันก่อนอื่นเนี่ยเวลาเราจะแกะเขาออกเราต้องเตรียมน้ำนิดนึงนะคะจะใส่ชามใส่ถ้วยใส่ถังก็ได้เพื่อที่จะแบบเอาเขาจุ่มๆอ่ะให้ข้างนอกมันละลายออกนิดนึงจะได้ดึงปุ๊บออกมาง่ายๆนะคะว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพร้อมไหมใกล้ๆนี่เราก็อาบเหมือนอาบน้ำให้เขา นิดนึงนะคะให้เขาออกมาง่ายๆเสร็จแล้วเมื่อเพื่อนๆพร้อมก็นับถอยหลังหนึ่ง สองสาม ชาดา น่ากินไหมอ่ะ น่ารักดูสิมีหมีแหวกว่ายอยู่ข้างในแล้วก็เป็นสไปซ์ซ่าๆหวานๆนะจ๊ะโอ้น่ารักมากเลยอ่ะทีนี้ปุ๊บเราก็แบบถ้าเราจะไปเสิร์ฟใช่ไหมเราก็เนี่ยเอามาวางนะจ๊ะแล้วเราก็เอาออกมาทุกๆอันเลยอันที่สองนะจ๊ะเรามาดูกัน ชาดา โอ้ยอันนี้สวยอ่ะอันนี้มีหนอนด้วยที่เราหยอดหนอนลงไปจำได้ไหมโอ้จ้าเฮ้ยมาเป็นเส้นเลยเว้ยอ๋ออันนี้เราใส่หนอนไว้ไงเฮ้ยหนอนก็สวยนะเนี่ยดูดิเสร็จแล้วปึ๊บเราก็จะได้ไอติมหมีน้อยมหัศจรรย์โอ้โหเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้นี้เลยนะอุ๊ยอะไรเข้าตาชื่อมันเสี่ยวไปไหมก็เป็นไงหน้าตาน่ารักไหมแล้วก็ไปเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆหรือว่าไปกินกันในครอบครัวปาร์ตี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเก๋กูดมากเลยนะมันดูเก๋อะว่าไหมเออมันน่ารักอะแล้วก็แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะแบบซอฟเราที่บ้านไม่มีแม่พิมพ์ไอติมแบบนี้ทำไงอะแต่อยากทำอะมันเก๋มันน่ารักก็ซอฟก็มีอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะมาทำนำเสนอคือเรียกได้ว่าเป็นแผนสองแล้วกันถ้าเกิดสำหรับใครที่ที่บ้านไม่มีไอเจ้าตัวแม่พิมพ์ทำไอติมแบบนี้นะคะก็มีแผนสองซอฟเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆบ้านต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้แน่นอนและทุกๆคนต้องทำได้แน่ๆจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูแผนสองของซอฟกันเลยดีกว่าค่ะทาดา ที่ทำน้ำแข็งนะคะเชื่อว่าหลายๆเกือบทุกบ้านน่าจะมีไอ้เจ้าตัวนี้นะคะก็ใช้ไอ้อันนี้แทนก็ได้น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้อาจจะใส่หนอนไม่ได้เนาะมันสั้นไปนิดนึงงั้นเราก็ใส่หมีนั่นแหละเราก็มาเหมือนเดิมเลยจ้า ใส่อันละตัวก็ได้อีน่ารักอ่ะหรือสองตัวที่มันอยู่เป็นคู่กันโอ้ให้มันอยู่เป็นคู่กันดีกว่าเนาะเห็นไหมก็ให้มันอยู่ด้วยกันแบบนี้นะจ๊ะสองตัว ใส่ไปเลย อร่อยแน่มันมากกับการจกหมีใส่ลงไปนะจ๊ะเฮ้ยหมดพอดีสองจานดูสิหมดแล้วแล้วดูนี่พอดีถาดโอ้โหโซเก่งไหมโอ้โหกะได้พอดีทำอันนั้นทำอันนี้มันบังเอิญนะคะก็ต่อไปเราก็มาเทใช้สไปซ์ขวดเล็กเพราะกลัวขวดใหญ่เดี๋ยวมันก็ช็อตเราก็มาทำเหมือนเดิมเลยนะคะเทลงไปเทไปเลยอย่าให้เขาล้นมากล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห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  โอเคได้ละโอ้โหดูสิมันฟูฟ่องอ่ะเห็นไหมอุ้ยเงาเราบังขอโทษเสร็จแล้วปลึ๊บที่สำคัญอันนี้เป็นเทคนิคนะคะเราต้องใช้ที่ wrap งงละสิอะไรคือที่ wrap โยโย่ไม่ใช่ wrap อย่างนั้นเอ๊ะเราเอา wrap ไปไหนนะขอเราหา wrap แป๊บนึงอ้อ wrap wrap เราอยู่ดี wrap โยโย่ wrap อาหารแบบเนี้ยนะคะที่มันเป็นไอใสๆอย่างเงี้ยเราก็มาจัดการ wrap เลยแล้วก็จะงงอ้าวแล้วต้องทำไมต้อง wrap wrap ทำไมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเหตุผลอีกทีนึงแต่ก่อนอื่นเราต้องแกะออกมาก่อนนะมันแกะฝั่งไหนอะ อุ้ย นี่แหละดึงออกมาเลยเสร็จแล้วก็เราดูทรง แล้วคิดว่าน่าจะเพียงพอเราก็ใช้ กรรไกรตัดเลยจ้ะชาแดบชาแดบกระเจ๊ะ เรียบร้อยแล้วก็เก็บนะจ๊ะทีนี้มาถึงตรงนี้เราต้องแรปเขาให้ตึงๆเอาให้เขาตึงๆเลยนั่นซอฟห่อไปกระจานเลยแล้วกันนะมันจะได้ตึงๆดีไหมตึงเน้นว่าต้องตึงนะถ้าไม่ตึงก็การแรปครั้งนี้จะไม่มีผลอะไรเลยต้องตึงๆมันถึงจะช่วยเสร็จแล้วปุ๊บเสร็จแล้วยังยังบ้าเหรอเสร็จได้ไงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็หาเอ่อไม้จิ้มขนมไม้จิ้มฟันไม้จิ้มอะไรก็ได้นะคะมาจิ้มมันลงไปจะได้เป็นแบบที่จับเวลากินไงแต่ของซอฟเนี่ยที่ของซอฟมีแบบนี้มันน่ารักดูสิมีกบน้อยกระต่ายน้อยมีน้อยหมูน้อยมีหมดแมวน้อยสิงโตน้อยน้อยน้อยทั้งหลายนะคะก็ใครมีอะไรอย่างเงี้ยก็มาถือได้ว่าเป็นขั้นตอนการตกแต่งได้เต็มที่เลยฮีฮีว่าแล้วนี่นะจ๊ะเราก็เลือกอันที่ชอบแล้วเราก็ ปักลงไปเลยตรงๆอื้อช่า เราเอาจริงๆให้ดีเนี่ยคือปักหมีไปเลยจิ้มท้องหมีไปเลยนะคะแล้วมันก็จะอยู่ตรงๆอย่างนี้นะปรบมือให้หน่อยโอ้โห คือการแรปเนี่ยมันทำให้อยู่ตัวเหมือนกับว่าไม้จะได้ไม่ล้มไงมีอะไรช่วยขึงอะขึงตัวเขาให้มันให้มันตั้งนะจ๊ะ นะคะเราก็จิ้มเข้าไปนี่มันจะมีเอียงๆบ้างเป็นเป็นปกตินะคะถ้าเกิดน้องๆหนูๆเพื่อนๆทำแล้วพี่ซอฟมันล้มมันเอียงก็ไม่ต้องตกใจมันปกติจริงๆค่ะที่ทำครั้งแรกนี่มันยิ่งกว่านี้อีกนะ อ่าเราก็จิ้มไปเลยกินแล้วก็เฮ้ย ไม้หมดก็ถ้าสำหรับบางคนเนี่ยไม่มีไม้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซอฟมีข้อแนะนำนะคะใช้ไอ้นี่ก็ได้ค่ะตาดา ไม้จิ้มฟันคือเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่หาง่ายและใครๆก็หาได้แต่นะเราขาดอีกกี่อันหนึ่งสองสี่ห้าหกหกอันก็ออกมาเลยหกอันคือจะบอกว่าบางทีการใช้ข้อดีของไม้น่ารักแบบเนี้ยคือมันน่ารักแต่ข้อดีของการใช้ไม้จิ้มฟันคืออะไรรู้ไหมให้เดาติ๊กตอกติ๊กตอกจะเลยคือกินแล้วไม่ต้องล้างไงกินเสร็จปุ๊บปุ๊บทิ้งได้เลยใช่ไหมเออชอบมันตรงนี้แหละจิ้มอุ้ยจิ้มง่ายกว่าด้วยนะ เพราะมันแหลมไงอู้ปักง่ายกว่าด้วยโอ้โหหน้ายีรู้ใช้ไม้จิ้มฟัน ดาดาทีนี้ก็เสร็จแล้ว แต่มันยังไม่เสร็จเพราะมันยังไม่ไม่เป็นไอติมเลยก็ถ้าจะเป็นไอติมเราก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแต่ก่อนจะไปให้ดูใกล้ๆนิดนึงน่ารักไหมอ่ะ ดูสิเห็นไหมมีแหมมาเป็นหน้าบ้องเบลจมูกอุดอุดแล้วก็มีอะไรเนี่ยไม้จิ้มฟันอ่ะไม่เสียเวลามาแช่เย็นกัน นี่เจอเด้อแล้วเราก็แช่เย็นเอาไว้แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวก็รอเขาแข็งเป็นไอติมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างระหว่างนี้ก็เสร็จแล้วอ่ะเออ เย้แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วที่เราทำกันไปจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูเลยป๊อดนี่มาเป็นจานนะจ๊ะ ทาดายังไม่เห็นเท่าไหร่เราต้องเอาออกมาแกะนะจ๊ะมานี่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องดึงที่แรปไว้ออกนะจ๊ะฉีกฉีกออกมาคือถ้ามันติดหัวหมีหัวอะไรเงี้ยซอว่าแนะนำว่าให้ฉีกไปเลยอ่ะเพราะยังไงก็ทิ้งอยู่แล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้แบบนี้น่ารักไหมแต่วิธีการเอาออกอันเนี้ยไม่ต้องโดนน้ำแล้วเราแค่บิดๆเหมือนเวลาเราทำน้ำแข็งอะค่ะเสร็จแล้วมันก็จะออกมาอย่างง่ายดายนะจ๊ะ เฮ้ยมันไม่ออกมันก็จะเริ่มออกมานี่ไง จะดา น่ารักไหมมาเป็นคำคำเหมือนค็อกเทลเลยแล้วก็มีหมีหมีด้วยแล้วเราก็ประดับประดาลงจานนะจ๊ะแล้วเราก็ดึงออกมาหนึ่งสองสาม จะดา ออกมาอีกแล้วเราก็วางเลยนะจะดาโอ้ยอันนี้น่ารักอะสีสวยอะ อันนี้ก็เหมาะไปอีกอย่างนะคะแบบซะว่ากินง่ายกว่าไอติมใหญ่ๆอีกเพราะว่าแบบมันกินพอดีค่ะมันแบบเอา นี่ น่ารักไหมล่ะ ทาดา น่ารักเปล่าเนี่ยเผื่อแบบเป็นวันเกิดงานปาร์ตี้งานเลี้ยงอย่างเงี้ยเราก็แจกเหมือนค็อกเทลก็หยิบกินอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออโอ้ยเลยมากโอเคสำหรับไอเดียเก๋ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้ค่ะหรือว่าใครมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆอะไรเนี่ยก็มาแชร์กันนะคะคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ซอฟด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะคะ
Under under la toi et faire pas de pas, pas de pas, we go, we go, under under.